จ้าท่าเรือค่ะจะไปนั่งขอจากภูมิเจ้าที่อยู่ที่โน่น เพราะว่าอันเพิ่นติดตามไปหาแม่ไลอยู่บ้าน
เพิ่นว่า
ก็เลยว่าอยากไปหม่องนั้นอยากไปนั่งขออยู่นั่นบางทีอาจจะเพิ่นอาจจะขึ้นนะเดี๋ยวอีกลำหนึ่งค่ะ
เพิ่นว่าจังไดไปไปหาเพิ่นว่าจังไดบ้างแม่
ไปหาแม่ไลบอกว่าอ่าท่านแม่ย่านี่อยากขึ้นอีก
อืม
เพราะว่าอยากอ่าอยากมาสร้างบุญบารมีอ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นเรือเป็นเรือพี่น้องกันผู้ใดบุ มันมีคู่กันอีกลำหนึ่งค่ะ
โอ้ มาแล้วยังมาไม่ครบใช่ไหมแม่
จ้าไม้มาครบอีกอีกอีกลำหนึ่งค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าสององค์มารวมกันแล้ว จะมีโชคใหญ่ อันนี้เพิ่นมาแค่องค์เดียว
อ๋อ
มันมันมันโศกมันก็เลยงวดเขางวดบอ
เอาแม่เข้าร่มก่อนที่ร้อนจ้ะ
จ้า
เดี๋ยวเราจะต้องติดตามแม่ไปทางนู้นอีกเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าไม่ไรก็จะไปนั่งขอภูมิที่อ่าภูมิเจ้าที่อยู่หม่องนั้นนั่นค่ะ
เพิ่นไป เอ่อ
แต่ตาตามความฝันเพิ่นไปเมื่อคืนนี้
เพิ่น จ้ะ
เพิ่นบอกตัวเลขไม่ได้มาแล้ว แต่ว่าอยากให้เพิ่นลงบอกลูกหลานอีกเทื่อหนึง
ผมเพิ่นบอกมาแล้ว
จ้าเพิ่นบอกมาแล้ว ว่าย่าอยากให้ได้ขึ้นก็คือย่าให้โชคของลูกให้หลานมาแล้ว แต่แต่แม่ไรจะไปพูดตอนที่ตอนเพิ่นลงก่อนเนาะ
ครับได้ได้แม่
ปู่ย่าอยู่นั่นค่ะ คือเพิ่นให้มาแล้วล่ะ
แต่แต่เลขสวยแม่เลขสวยไหม
ฮะ
เลขสวยไหมเลขที่เพิ่นให้มาแล้ว
เลขสวยค่ะ
อืมครับ
เลขสวยค่ะ
เพิ่นตามไปนู่นเลยเหมือน
จ้า
เพิ่นตามไปถึงบ้านแม่ไรเลยนะ
จ้าเพิ่นตามไป
ไปถึงที่
สวยค่ะเพิ่นสวยแม่ย่านี่สวยมาก
ครับแม่ไรก็เดินทางมาไกลด้วยมา
จ้ามันมันมันจะเป็นคู่กันค่ะกับกับอันนี้ ถ้าได้มาคู่กันอีกอันนี้นี่สวยงามมากมากเลย
โอเป็นคู่กันนะแม่นะ
จ้าจะเป็นคู่กันค่ะเพิ่นว่า
เพิ่นบอกว่ายังเหลือ
เพิ่นว่าเป็นคู่กันแมน
ยังเหลืออีกเรือ
จ้าเหลืออีกลำหนึ่งมาสั่น
ลำหนึ่ง
จ้าแต่ท่านถึงเวลา
ให้เอามาด้วยอ๋อ
จ้าถึงเวลาเวลาก็อาจจะให้ลูกให้หลานไปอ่าอัญเชิญได้ขึ้นมาเพิ่นอาจจะให้โชคลาภให้อีกให้ลูกให้หลานได้มีเงินมีทองได้ ได้อันย้ายเพิ่นเข้ามาที่นี้ค่ะ
ครับแม่ก่อนไปแม่ไม่มีอะไรเลขบอกบ้างบ่ พอ เอฟ ซี ก่อนไหมมีก่อนที่จะไปที่นู่นมีเลขอะไรในใจอยู่ไหม
ฮะ อ่าเลขในใจแม่ไรบอกค่ะ
จ้ะ
อ่าที่อ่าที่เพิ่นให้ที่เพิ่นให้มาเมื่อคืนนี่ค่ะก็คือเพิ่นบอกแม่ไล่แล้ว แต่ว่าแม่ไล่สิอ่าขอขอให้ตอนที่ปู่ย่าลงก่อน
ให้ปู่ย่าลงที่นู่นเนาะ
จ้าลงที่โน่นถึงจะบอกค่ะ
จ้ะ จ้ะงั้นก็รอ เอฟ ซี รอติดตามคลิปอีกคลิปหนึ่งเด้อจ้ะนะ
จ้า แต่ที่แน่ๆตรงกันเลย
ตรงกันเลย
งวดนี้จ้า
อืม
นำเลยงวดนี้
ตรงกันเลยนำเลย
<laughs> จ้าตรงกันค่ะ ก็ไปที่โน่นเดี๋ยวเดี๋ยวท่านปู่ท่านย่าจะให้สามตัว
ครับเดี๋ยวเตรียมตัวไปนะแม่มีอะไรไปบ้างแม่ตอนนี้มีมีอะไรไป
จ้า จ้า อ่ะที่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 มาขึ้นในนิมิตฝันอ่าเอาเอาสองตัวเนาะ
จ้ะ
แต่สามตัวจะมาให้อยู่ตรงโน้น
จ้ะ
อ่าที่สามตัวเมื่อคืนนี้ ที่แม่ไรฝันฝันว่าปู่พันย่าท่านเอาเอาเนื้อเนี่ยเอาเนื้อใส่พระถาดไปให้แม่ไล่
โอ้
ก็เลยว่าเอา ย่าบ่ทันรู้จักกันย่าคือเอาเนื้อมาแม่ไล่บ่กินเนื้อบ่บ่ฉันเนี่ยบ่กินเนื้อเด้ค่ะเลยว่าจั่งซี้ดอกเพิ่นเลยว่าบ่เป็นหยังเออย่าถึกชะตาย่าเอาเนื้อมาส่ง
อืม
เอออันจงรับน้ำยาไว้แน่ว่าซั่นว่า อันย่าสิให้เอาเนื้อไว้ให้นี่สองกิโลว่าซั่นอ่ะโลละเท่าใดล่ะย่าซั่นโลสิบเก้าบาท
สิบเก้าบาท
เพิ่นบอกแค่นี้จ้ะ
สองกิโลโลละสิบเก้าบาท
จ้ะมันก็ตรงกันกับเลขแม่ไรลำเนาะ
อืม
แล้วก็ห้องปู่ฤาษีหนึ่งเก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้า
ก็มีเก้าหนึ่ง
สิบ
จ้ะ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเนาะ
จ้ะเพิ่นบอกว่า
โลละสิบ สิบเก้าบาท
สองกิโล โลละเท่าไหร่ก็เลยถามยาวันนี้โลละสิบเก้าบาท
โลสิบเก้าบาท
อย่าลืมไปหาย่าเด้อจ้ะเท่านี้ล่ะ
เพิ่นว่าจังสิก็เลยก็เลยถือโอกาสได้มาที่นี่เลย
แม่นแม่ไรก็ได้ได้มานี่ก็เลยว่าสิไปนั่งเอาขออยู่นำเพิ่นพุ่น
อยู่ไม่ได้แล้ว จ้ะก็เลยอยู่
เพิ่นให้สองตัวมาแต่สามตัวเพิ่นจะให้อยู่ที่โน่น
จ้ะ
จ้า
เอาสามตัวที่นู่นแล้วแม่เนาะ
จ้า เนื้อเด้ค่ะเพิ่นเอามาใส่พระถาดมาให้แม่ไรแม่ไรได้รับเอานำเพิ่น
โอ้ฟันดีตัวแม่ได้รับเนื้อนะ
จ้าฝันดีค่ะแต่ว่าเพิ่นได้ว่าเนื้อโลเท่าใดเพิ่นได้ว่าสองกิโลโลละสิบเก้าบาท
ฟันวันพระด้วยแม่เมื่อวันวันพระใหญ่
จ้าเมื่อคืนนี่วันพระด้วยคืออาจจะเป็นสองหนึ่งเก้าก็ได้เพิ่นว่าสองกิโลโลละสิบเก้าบาท
โอ้โห โอ้
อันนี้อันนี้แม่ไรก็ไม่รู้แต่ตามความฝันนะคะเด้อแต่วันนี้จะไปขอกับท่านอยู่ที่นั่นละที่ตรงนู่นนะคะ
ไม่เคยไปสักทีนะแม่ปึ๊ก
บ่ไม่ได้ไม่เคยไปจักเทื่อเป็นคลองทรายแม่นบ่
อ่า คลองไส้เอสก็ไม่เคยไปนะทิศพันธ์ยังไม่เคยไปนี่จะไปวันนี้กับแม่แหละ
จ้า จ้าจ้านั่นละ
อ่ารอติดตาม
แล้วก็จะติดตามไปนะคะเนาะ
ติดตามไปนะแม่เนาะ
จ้าจ้า
จ้ะอ่าโอเคครับ
เดี๋ยวเจอกันนะคะ เอฟ ซี
จ้ะสาธุเดี๋ยวไปเจอกันเลขสามตัวอยู่นู่นนะครับ
จ้า จ้า
เอฟ ซี
จ้าจ้า
เดี๋ยวขอดูเรือโบราณให้โชคนะครับ แม่ไรบอกว่าแม่ย่าไปเข้าฝัน ไปเข้าฝันให้เนื้อนะครับเนื้อสองกิโลนะครับ กิโลละสิบเก้าบาท เอฟ ซี นะครับ อันอันนี้อันนี้คือเป็นแนวทาง เอฟ ซี นะครับเรือโบราณที่บอกว่าจะได้ขึ้นแอนหนึ่งนะครับ แม่บอกว่า แม่ย่าให้ไปเอาเรืออีกอันหนึ่งนะครับอีเรืออีกลำหนึ่งนะคู่กันอยากขึ้นมาเหมือนกันนะครับเรามารอลุ้นกันว่า ท่านจะให้โชคลาภถึงขนาดมีงบประมาณหรือมีปัจจัยที่จะเอาเรือขึ้นได้หรือเปล่า นะครับเดี๋ยวขอให้ เอฟ ซี ดูเรือนิดหนึ่งเด้อ นะครับนี่เด้อสาธุสาธุ นี่นะครับเรือโบราณให้โชคใหญ่มากนะครับเรือยาวใหญ่ เรือใหญ่มากครับ อีกยังครับนั่น หมวก โอ้นึกว่าเป็นเลข <laughs> โอ้โหนะครับ เพื่อนเอามาถวายเนาะ นะครับมีหมวกมีอะไรเพื่อนเอามาถวายนะครับ ให้ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปกันนะครับ สาธุเด้อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกัน ไปเพื่อนไปเอาเลข สา เด้อนะครับเตรียมที่จะไปแล้วนะครับ ครับอ่าเดี๋ยวเราไปที่เรือโบราณนะ เอฟ ซี นะครับตัวเลขอีกสามตัวให้ดูที่คลิปนะครับอีกคลิปต่อไปนะครับ
บอกลูกบอกหลานเด้อจังสิฮู้
ค่อยสิฮู้
อยากได้อีหยังอยากได้อีหยังอยากบอกลูกบอกหลานแนวใด
บอกมา
ให้บอกลูกบอกหลานเด้อแม่ย่าพ่อปู่ก็ได้
เป็นจังไดเนาะ
อยากไปแบบใดอยากมาแบบใดให้บอกลูกบอกหลานเด้อ ลูกหลานบ่ฮู้เด้คันแม่ย่าบ่บอกพ่อปู่บ่บอกอ่ะ
บอกอ่ะ ลูกหลานเกิดไม่ใหญ่รุ่นบ่ฮู้ดอกบ่บ่ฮู้บ่เห็น
จุดธูปยังไม่เสร็จเลยเข้าลงเลย
ให้แม่ย่าบอกมาสิเฮ็ดแบบใดสิเอาแบบใด
เอาแบบใด เอาขึ้นไปทั้งก่อน สูงแล้วมั้ย
แล้ว สดสดร้อนร้อน เอฟ ซี ทางเพจนะครับ ตั้งกล้องยังไม่ทันเลย ปูมาแล้ว โอ้เกิดอะไรขึ้นครับ เอฟ ซี ช่วยกันพยุงหน่อย
ค่ะเชิญค่ะ เชิญเจ้าค่ะ เชิญเจ้าค่ะเชิญเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อ่าสาธุ
เชิญเจ้าค่ะเชิญเจ้าค่ะ
ไปร่มฟังนู้นก็ได้จ้ะ ทางนู้นร่มแรงกว่า ตามไป เอฟ ซี นะครับตามไป เกิดอะไรขึ้นครับ ร่างทรงนะครับปู่ลงเร็วมากเลยครับ
เอ้ย
นั่งเลยบ่นั่งนั่งเลยบ่เป็นหยัง
แรกว่าศาสตร์มาแล้วผมสิมาเบิ่งซื่อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพิ่นเพิ่นบ่ถือดอกเพิ่นนั่งได้หมดระยะแล้ว
มาหลายตัว
เออ
มาหลายตัว
ว่าญาว่าสิพา
ไป
ไปได้แม่มาสั่ง
พามาขอโชคขอลาภ
เนี่ยอยากไปแบบใดอยากมาแบบใดอยากบอกแบบใดก็บอกลูกบอก
ไปแบบใดอยากเฮ็ดแบบใดบอกลูกบอก
เอา
หลานเด้
หลานเบิ
อันยานั่งลงก่อน
อ ลูกหลานเกิดไม่
เอานั่งลงก่อน
นั่งลงรถบ่
ไงรุ่นบ่ฮู้
นั่งลง
เป็นหยังดอก
เด้
นั่งลงนิมนต์นั่งลงค่ะ
นิมนต์นางลงเชิญนางลงจ้า
เออนั่งลงนั่งลงยาบ่เป็นหยังดอก พอบ่มีท่านมีเงินพอซื้อเรียกก็บ่ถือแม่ยาศาสตร์ก็บ่มี
มา
เงินซื้อแหม่
สัตว์มันไม่ใช่
มาขอโชคของลาภละ
ว่าดอกขันหาก็บ่มี
เออบ่เป็นหยัง
ขัดหักผม
เอาหยังก่อ
ขันหามอันลูกหลาน
ขันหา
บ่เป็นหยังดอก
หลงลูกหลานลืมลูกหลานคิดบ่พอแม่ย่า
ทั้ง ทั้งลูกหลานก็บ่มีเงินซื้อสัตว์แล้วมันบ่ถือรายงวดลูกหลานก็ย้าน
จ้า
บ่บ่บ่ได้ซื่อๆดอก บ่มีขันหา
โอ้มาหาแม่ย่ามาอยากได้โชคอยากได้ลาภน้ำแม่ย่านี่ล่ะ
บ่มีขันหาบ่ฮู้แล้วมีแต่สิบนิ้วนี่ล่ะเด้อ
สิบนิ้วขอสิบสิบนิ้ว มันลืมสิบนิ้วขอขมาหน่อยแม่ย่าจ้า เอาขันหามาพะนะ
ขันหา
ไปแม่พี่มอไซค์ไปเอาแม่
เอาหยัง ขันหาผู้อันอันลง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 ไปเจ้าดอกอะไรเจ้าดอกไม้ไป
ขันหา ขันหา
บ้านพี่บ้านพี่รอได้รอขันหาเด้อ
เอาเทียนมานำเด้อ
เอาน้ำขวดให้เพิ่นนี่เด้อ
เอาน้ำมาน้ำเอาน้ำมานำเด้อ
เพื่อเพิ่นเดียว
โอ้ก็มาเอาตัวว่าสิได้โชคได้ลาภกับแม่ยา
ก็มาหาแม่ยานี่ล่ะมาหาแม่ยาพ่อปู่นี่ล่ะอยากได้โชคได้ลาภน้ำพ่อปู่แม่ยา
นี่ล่ะมา
ปูเด้อย่ายังบ่ทันได้ลง
โอ้
โดนบ่
ทำกับลูกกับหลานก่อน
จ้าโอ้
อาศัยย่าคุยกับลูกกับหลาน
โอ้อันนี้ปู่อยู่โอ
อันนี้มันเป็นของมีน้ำมูล
้
โอ้มีความมีน้ำมูล
มันเป็นวัง ดินแดนของปู่ธนมูล มื้อนี้ปู่ธนมูล
พุทธนมูล
ได้มาคุยกับลูกกับหลาน ของขี้มูลนี่มันเป็นพื้นที่ดูแลของปู่